สวัสดีเอฟซี FC ทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับซองเทเพียงเส้นแน,ลลน, une, น,นว on, นเน,น,ออนะาะวันนี้เขาจะไปดุน he. He on, น้ำกันว่าเอาไปคูดโอนสิได้บอรดอเป็นจังไรไปเบิ่งนน้ำกันได้อุปกรณ์เขามี่ยังไดไปเบิ่งกันอุปกรณ์เกมฟอร์มของเขามันจะมีอาเด็กโซกเนาะเดมีเด็กซับคูดินเนาะก็จะมีเสียมนี่เสียมเขาเขาจะไปเบิ่งนน้ำกันวาสิได้บอจังไร รูน้ำกันขุดอ้่นวันนี้เด้อทุกคนไปไปเบิ่งน้ำกันเลยดี่เลยทุกคนกำลังขุดอ้่นอ่ะตอนนี้เนาะเาขุดอ้นก่อนเด้อรนูน้ำกนันจังไดโอ้เสียนมาเลยวันนี้นะเสียนจริงเขาปกติเสียนเคยทุกคนเอาไปรูน้ำกันเด้อเอาไปขุดก่อนตอนนี้จังน้อยเอาไปมาเบิ่งน้ำกันอีกเนาะไปตอนนี้ขุดแล้วทุกคนขุดไปครึ่งแล้ว <c oughs> หินหูมาแล้วไปขุดจะงานง่ายเล้วันนี้ไปเกินทั้งวัน โอ้เจอปลาหินเลยทุกคนงานยากละววันนี้เดีวปาหินนาะงานงากี้รจะกว้าไปนี่นะเดี๋วเราไปคุดกอนง่ายทยตงนี้เดอลุยแล้วลุยแล้วหักไปแล้วกัดล้ปนี้กันจัดลุยแล้วโชวุดคุดแล้วก็คุดคุดแล้วก็คุด ปันไดสิหูปันไดสิเห็นปันไดสิได้นะจ๊วแล้วมูสิตัวเย่อได้พูดปานนี่ไปไปใครฮะไปบอเอาเสียญจริงบักอะไรนี่ไปยังมาแล้ยังมาโอ้โอนครบมือเองฟื้นเชิญมาเราเลยเราเลาพอน้ำมึงเอาบักบักเข้าไปพื้นแล้วการลงทุน มึงว่าไงพี่อดกุยละบ่อดนึงละเสียใสวาบนี้นะสิมานบ่จเลยมานบ่นั่นออกมาแล้วบ่เห็นโตเนาะันนี้บ่มานมือนีจกน้องบักีกันออนครมือละครละครละบ่แม่นนี่ทางเดบ่่ ันนี้มันบมมีเงี้ยหมูบันชีแล้วนะเอ๊ะโอนเห็นแล้วมีลูกพร้อมมีลูกน้อยนั่พร้อมนี่เอ้ยได้ลูกมันพร้อมได้แล้วโอนเขาเห็นดูพร้อมคุตโต้คุตโต้คุตโต้เขามาแล้วมาแล้วทุกคนมีคนแข่งด้วยกันยุกกันยุกโอ้ยเลยเห็นแล้วเห็นแล้วแม่มันนะหางหางหางโอ้ยหางมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนหางโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วหางแม่มันแล้ว เดี๋ยนางแล้วเอ็นางแล้วโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเอ็นแล้วเั็ไม่ทำอะไรอต่อยเห็นแล้วเดี๋ย่่กุนแม่มันนี่ลูกมันนั่นแม่มันแม่มันจะมันส่ออกมานี่กำลังส่ออกมันอื้อหนีละโค้เด้จะได้กินแถมันนี่เอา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 มันออกมาเอาไหมเอาไม่เอาไม่เอาไม่ปัดกุ้งกเอาไปเอาไปดมาเออใจสลาเออโอนเหร เอากดมาทุกคนมาพฟาดเลยเอาแล้วโอนเอาเลยแล้วโอนแล้วเดินนี่เดินเดินทุกคนโอนเตะหน้าลูกแมนใช่กะชงจุ๊บไว้เลยตอนนี้โอนเอาคุดได้แล้วทุกคนเราเผื่อเวลาเพียงห้าสิบแปดนาทีก็คุดได้แล้วทุกคนคุดง่ายๆหนึ่งเราทุกคนจบแล้วการคุลอุ่เขา ไช่เตียงสองตัวมีตัวลูกมันกับตัวแม่มันนี่คือลูกน้อยมันลูกอ่อนน้อยละได้แต่ตัวเดียวลูกมันแล้วก็บังตัวแม่มันตัวแม่เขาใช้ธงอยู่พื้นธงพื้นอ่ามีธงอยู่ขนาดนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องของเขาไว้ได้ไปคลิปหน้าเขาจะพาเพลงยังไปเบิ่งน้ำกันอีกเด้อคลิปนี้เรากอลาบ๊ายบาย